โย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในจัดโพลเกม One Piece Roblox ที่ชอบส่วนตัวของผมนะ วันนี้เพิ่งกลับมาจากปีใหม่ เรามาจัดโพลแบบเกม One Piece ที่ชอบใน Roblox ดีกว่า ใครเคยเล่นเกมอะไร หรือว่าใครให้เกมไหนอันดับหนึ่งก็บอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับผม อันนี้แบบเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ ว่าอันไหนที่เคยเล่นแล้วผมชอบอ่ะ เดี๋ยววันนี้มาจัด tier นะ โอเค มาเริ่มเกมแรกดีกว่าฮะไหนดี เกมแรก มันพีชแรก แกนพีช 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 S ดีครับ แกนพีช S ครับ ถ้าถึงตอนนี้มันจำถึงตอนนี้ผมเฉยๆจากแกนพีชในตอนนี้นะ แต่ว่าเมื่อก่อนตอนเล่นใหม่ๆเนี่ยว่ามันว้าวมาก มันว้าวแบบเฮ้ยเกมวันพีชมันต้อง เกมวันพีชมันต้องอย่างนี้วะอะไรงั้น หาของยากๆหาผลยากๆแต่ตอนนี้แบบ นะ มันหาได้ทั่วไปแล้ว แต่ก็ยังสนุกอยู่นะ อัปเดตล่าสุดเป็นผลมังกรกับผลบิ๊กมัมแล้วก็คริสต์มาสมาใช่ไหมล่ะแบบคนกลับขึ้นมาเล่นแบบโคตรๆเลยอ่ะ ใครไม่เคยเล่นนะลองไปเล่นดูฮะ สนุกบอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังสนุกครับ ถึงแบบของจะอัตรา drop มันจะกระโปกหมาขนาดไหนก็เหอะ แต่ว่าสนุกครับผม เกมนี้นะ ผมให้ S เลย ต่อไป เอาอันไหนดี Fruit Battleground เหรอสำหรับผมนะ S ครับ Fruit Battleground S ถึงแบบมันเป็นแนว Battleground แบบฟาร์มเวล AFK มันต้อง AFK ถ้าอยากเก่งต้อง AFK ฮะ หรือว่าใครไม่ AFK ก็ได้ แต่มันก็จะนานโคตรๆบอกเลยว่านานโคตรๆขึ้นแต่เลเวลตั้งแต่แบบเวลแบบ30-40ขึ้นไปมันจะขึ้นน้อยละ แล้วก็บอกเลยนะ ใครได้ผล mythic แม่งโคตรขี้โกงบอกเลย และเกมหานี่นะ ใครเวลน้อยนะแม่งชอบโดนคนเวลแบบตันๆเงี้ยไล่ตกแม่งเป็นอย่างนี้ประจำเว้ยจนแบบว่าต้องแบบหาเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วแอบหนีไปฟาร์มอ่ะบอกเลยถามถ้าถือว่าสนุกไหมผมว่าโอ้ยผมสนุก ผมให้ S ผมชอบจริงนะแบบว่าแนวแบบสุ่มผลยากๆฟาร์มแล้วแบบ ไปตบคนในเซิร์ฟอะไรอย่างนั้นอ่ะแบบผลที่แบบเก่งๆอะไรนะผลนิกะอะไรอย่างนั้นอ่ะ TS ผมแม่แบบสุ่มไม่เคยได้เลยนะ ผล mythic เกมหาเนี่ย ต้องไปทำ quest เพื่ออัปเกรดให้แม่งเป็นผล mythic ก็คือผลนิกานั่นเอง กว่าจะได้มาแม่งแบบฟาร์มเกือบครึ่งเดือน ฟาร์มไอ้ title ฟาร์มเวล เราก็ไปตีบอสอีก นานนะนาน ถ้าแบบว่าใคร title แบบเยอะๆแล้วโอ้ง่ายสบายฮะ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครไม่มีอะไรเล่น เล่นชิวๆได้เกมนี้ ต่อไปฮะ อันไหนดี Blox Fruits เหรอ Blox Fruits ผมไม่ A นะ Blox Fruits ผมไม่ A ตอนแบบ Blox Fruits มาใหม่ๆช่วงนั้น เฮ้ยแปลกใหม่มากแบบมีระบบแบบพ่อค้าขายผล ตอนเปิดใหม่ๆนะ เออ ผมแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไม่เคยมีว่ะเจ๋งเว้ยปกติผลปีศาจแม่งต้อง drop ตามต้นไม้แต่แบบมีพ่อค้าขายผลปีศาจ เฮีย ตอนนั้นติดมากแบบยังไม่มีโลก2โลก3เลยนะแบบตอนนั้นแบบ จำได้เลยผลอะไรแพงสุดวะผลพระ เออตอนนั้นตอนเล่นใหม่ๆผลพระอัปเดต1เลยอะ แต่เกมนี้ก็แบบว่าเคยเกือบแบบ เกือบดับเหมือนกันนะ แต่ก็แบบมีอัปเดตมาเรื่อยจนแบบคนเล่นมันแบบมีแฟน มีฐานเขาเรียกอะไรนะ ฐานแฟนฐานแฟนเยอะแล้วคนก็เล่นเยอะเหมือนกัน ถ้าใครยังเล่นอยู่ก็แบบว่า บอกหน่อยนะว่าตอนนี้มัน ยังสนุกอยู่ไหมเพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยเป็นเกือบจะปีหนึ่งแล้วมั้ง ตั้งแต่แบบอัปเดตโลก3มาอะไรนะล่าสุดที่ผมเล่นก็คือ รีเวทานอัปเดตรีเวทาน ผมเล่นแบบอัปเดตรีเวทานตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นมาละ ตอนนี้มันอัปเดตไปถึงไหนก็แบบใครก็บอกด้วยนะว่าตอนนี้มันยังสนุกหรือเปล่า แต่สำหรับผมให้ทีเอว่าก็สนุก แต่ผมจะชอบอะไรที่มันแบบว่ายากๆหน่อย แบบ แอนิเมชันเยอะๆหน่อย ต่อไปฮะ อันไหนดี เอา อันไหนเอ่ย King Legacy เหรอ King Legacy ผมให้ B แล้วกัน ผมไม่ได้เข้าไปเล่นบ่อย แล้วก็ไปเล่นอยู่ช่วงหนึ่ง ผมเล่นตามช่องแบบออกไปเจอช่องพี่ลาโซเขาเล่นไงก็เลยแบบไปเล่นลองไปเล่นมันสนุกจริงหรือเปล่า แต่ก็ใช้ได้ฮะสนุกอยู่แล้วแบบใครชอบเล่นแนวมันก็คล้ายๆ Blox Fruits แหละแต่แบบว่า ระบบหลังๆก็แบบมันก็จะแยกกันชัดเจนนะว่า อันนี้มีอะไรดีอันนี้มีอะไรดี ก็ถือว่าสนุกฮะเล่นเล่นเพลินๆได้ ใครอยากเล่นก็บอกใครไม่เคยเล่นก็ไปลองเล่นได้นะอันนี้ผมแนะนำอยู่ แนะนำ ต่อไป Last Pirate หาอะไรวะ Last Pirate ไฮเบเลตไม่เคยเล่นฮะ ต่อไปมันไม่มีซีวันพีซเหรอ จริงปะเนี่ย Pirate Piece ไม่เคยเล่นครับ มีอะไรอีก Project New World เคยเล่นหรือเปล่าวะ Project New World จำไม่ได้ผมไม่เคยเล่นอะไรกัน ไม่เคยเล่นครับ ฟุตซี ไม่เคยเล่นครับ อันนี้อะไรผมจำชื่อไม่ได้ CP ด้วย อันนี้ผมให้ B ผมให้ B นี่ เคยเล่นอยู่ช่วงนึงเหมือนกันช่วงนั้นก็แบบแม่งผลแปลกๆโคตรเยอะแบบเกลื่อนด้วย แบบผลแม่งเกลื่อนเซิร์ฟอะ แบบฟาร์มเงินกระจุยอะถ้าใครเล่นช่วงนั้นจะรู้ว่าไม่แบบ ไม่มีผลแซนมีผลอะไรบ้างก็ไม่รู้แบบไม่มั่วไปหมดอะแต่ก็ถือว่าสนุกครับแบบเป็นเกมที่แบบ เอาไว้เพลินๆชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันนี้ก็ถือว่าสนุกเลยฮะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อันนี้วันพีมิลเลเนียนหรือเปล่าวะ อันนี้ใช่วันพีมิลเลเนียนปะ แม่แหละแบบเอาหน้าปกมาอย่างนี้ใครจะรู้วะ ไอ้ถ้าเป็นวันพีมิลเลเนียนนะกูให้ซีเลยเหี้ยแม่งแบบ กูจำได้เลยมิลเลเนียมหนึ่งเนี่ยแม่ง ไอ้ห่า ปิดเซิร์ฟปะ ถ้าจะไม่ผิดแม่ง ปิดเซิร์ฟไปห่าแบบโอ้โหฟาร์มไปโคตรนานเลยแม่งปิดเซิร์ฟแล้วก็มาเปิดภาค2แล้วภาค2แม่งก็ทิ้งอย่างนั้นอ่ะไม่อัปเดตอะไรด้วยนะ แบบโคตรเซ็งอ่ะ แบบฟาร์มโคตรนานแบบช่วงนั้นแม่งแบบ จำได้ว่าผลแรกที่กินเนี่ยคือผลแมกมาไหม เอาไว้นี่เลย อันนี้ไม่รู้เว้ย ทำไมผมไม่เคยเล่นวะ นี่อะไรวะ Pirate นี่ไม่เคยครับ อันนี้อะไรวะไม่เคยฮะ กาซี่พีทไม่เคยครับผมไม่เคยอันนี้ไม่เคย วันฟุต ฟุตวอริเออร์ไม่เคยไม่เคย มันคือเชี่ยอะไรวะนะไม่เคยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เคยเล่นไหมเอาไม่เคยอ่ะนะ อันนี้อะไรวะไม่เคยครับ ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยกูไม่เคยหมดเลย หรือเคยผมว่า เอ้ย อันนี้มันคืออะไรก่อนเถอะ เนี่ย ไม่ผมน่าจะไม่เคยเลยแบบหลังๆมันไม่ได้แนววันพีซเลยอะ แล้วก็ ไอ้เหี้ยนะทำไมมันไม่มีสตีฟวันพีซวะ แป๊บนึงนะ โอเคกลับมาฮะผมไปหารูปแบบพอจะหารูปได้นะมันมีอีกเยอะเลยที่ผมเคยเล่น โดยเฉพาะแบบ One Piece Destiny One Piece Destiny One Piece Pirate Wars อะไรวะเยอะแยะ ผมเอามาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มาเรามาจัด tier กันต่อเดี๋ยวฮะ อีกสามที่ผมเอามาได้นะตอนนี้ ก็คือ Steve One Piece อ้าวโหไม่ต้อง บรรยายสรรพคุณนะฮะถ้าใครเล่นช่วงนั้นบอกเลยว่าแม่ง เป็นอะไรที่แบบแม่งโคตรคลาสสิก คลาสสิกมากใครเล่นตอนนั้นคือไม่แบบหนุก โคตรหนุกบอกเลย ถ้าใครเคยเล่นผมบอกเลยว่าแม่ง top tier มาก ต่อไปครับโอ้โห ไม่อยากพูดเลยว่า ถ้าใครเล่นแบบ ยุคนั้นบอกเลยว่าเป็นวันพีซที่ดีที่สุดและตอนนั้นนะมันเป็นวันพีซที่ดีที่สุดมันที่สุดสนุกที่สุด ในช่วงนั้นนั่นก็คือ One Piece Bizarre Adventure ฮะ Tier S อันแรกเลยฮะบอกเลย มัน ใครเคยเล่นมาคอมเมนต์มาหน่อยว่าแบบพวกคุณเล่นแล้วสนุกกันไหมแต่แบบสำหรับผมแม่งแบบมันคือช่วงวัยเด็กอ่ะ นี่แม่งแบบเป็นวันพีซที่ ไอ้ที่ผมโคตรชอบเลยนุ้ย เฮ้ยแบบ ตอนนั้นแม่ผมยังเป็นเด็กร้านเกมกระโปงงอกง่อยแต่แบบ ไอ้ที่แม่งสนุกจริงหาผลก็แบบ มันต้องอย่างนี้ดิวะ แต่นะ แม่งเปิดไม่กี่วัน แม่งปิดขายไป Robux สัตว์ แล้วก็แม่งก็หายไปเลย แล้วก็มีข่าวขี้โม้มากมายว่ามันจะทำภาค2จนถึงตอนนี้แม่งก็แบบ ไม่มีนะ ถ้าแบบใครเล่นช่วงนั้นแบบเองแบบช่วงวัยเด็กที่ดีอ่ะ เกม One Piece Bizarre Adventure นะ จริงผมให้ ไม่นับว่าแม่งปิดหนีนะผมให้ S อันนึงเลย S 1เลย มาสลับ โพสุดท้าย One Piece Legend ไอ้เหี้ย หลอกแดกเซิร์ฟวีผมก็ไม่ได้อ่านว่าเซิร์ฟวีแม่ง ทำหาอะไรไม่ได้เลยไม่ผมไม่สีอ่ะ จริง ผมให้ C คือแบบ ช่วงนั้นแม่งโปรโคตรเยอะแม่งมาดึงผลต่อหน้าแบบโคตรเซ็งไอ้เหี้ยเล่นเกมหาได้แบบ มีแต่คนดักตีอย่างเงี้ย บ้าเปล่ากูไม่เล่นใหม่อ่ะแบบ กูเล่นใหม่อ่ะแบบไม่มีผลไม่มีอะไรแล้วแม่งดักตีแล้วกับเข็มทิศแม่งหายอะไรเงี้ยน่ะ แล้วแบบกูทนไม่ไหวจนไปซื้อเซอร์วีแล้วเซอร์วีแม่งเสือกหาผลไม่ได้อย่างเงี้ย แบบโอ้ยเซ็งเลยอ่ะแต่นะมันก็ดีในแบบของมันนะไม่ใช่ว่าเกมไม่ดีมันดีในแบบของมันนะ เมื่อก่อนก็คนก็เล่นเยอะหลักพันนะแต่ตอนนี้แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน คนเลิกเล่นไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะถ้าแบบมันก็เกมแบบ เกมวัยเด็กของใครหลายๆคนนะโอเค โพก็น่าจะหมดแล้วมีแค่นี้ฮะแล้วแบบว่าใครแบบ โพไม่เหมือนผมก็มาบอกได้ว่าผม TS นะเกมนี้นะอะไรเงี้ยเกมนี้สนุกนะพี่อะไรเงี้ยแบบเอ้ยพี่ลองเล่นหรือยังอะไรเงี้ยที่ไม่เคยเล่นอะไรก็แนะนำได้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูฮะแล้วก็ มีเกมหนึ่งที่ผมก็รอมานานแล้วเหมือนกันนะฮะก็คือ VLC ฮะใครรอเหมือนผมบ้างนะ VLC มันต้องดีอะฮะแบบรอมาแบบ3-4 ปีนะถูกแล้วฮะแบบรอมานานมากเกมก็น่าจะเปิดปีนี้แหละฮะเผลอๆอาจจะเดือนนี้นะ ใครติดตามอยู่แบบว่า เช็คกันดีๆนะว่าเกมเปิดวันไหนเราจะได้เล่นไปพร้อมกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละก็แบบมาจัดอะไรขำๆเนี่ยอันนี้เป็นแบบ ความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าแบบว่าใครอยาก บอกอะไรว่าเกมนี้ที่หนึ่งส่วนผมแม่งสนุกกว่าอะไรงั้นก็คอมเมนต์มาได้ฮะ แบบว่าคอมเมนต์หลากหลายจะได้แบบว่า ดู feedback ของคนอื่นบ้างว่าชอบแบบไหนแบบไหนบ้างโอเคสำหรับวันนี้เนี่ย ต้องไปแล้วผม เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ